สบายดีพี่น้องสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อย Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อหน้าพ้อตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ หายหน้าหายตาไปโดนบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยว มีโอกาสเนาะวันหยุดเนาะหยุดปีใหม่มื้อนี้บ่าวน้อยสิพามา เป็นวัยรุ่นสยามมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาย่างเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆเนาะตอน อ่าสี่โมงกว่าพี่น้อง สิมาถ่ายภาพบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะว่าอยู่สยามคนสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะมีงาน เขาสิจัดงานปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็มีงานทุกมื้อเนาะอยู่สยามเนาะเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยพาไปชมบรรยากาศกันเด้อพี่น้องว่าคนสิหลายส่ำใดเนาะ ไปกันเด้อ นี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะอยู่ข้างหน้าเราก็สิมี งาน คอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคนเนาะเต็มเนาะ คนหลายแฮงเนาะ มาหน่อยก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากท่านผู้ชมเนาะ บอกเลยว่าคนหลายแฮงเนาะในห้างแฮงคนหลายเบิ่งพี่น้อง เต็ม เดี๋ยวว่าหน่อยสิพาไปเบิ่งเนาะอยู่ข้างในว่าเขาจัดงานเนาะสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวว่าหน่อยสิพาย่างไปจนสุดซอยซอยเนาะพี่น้อง ช่วงนี้บอกเลยว่า คึกคื้นเนาะ มีทั้งคนไทยคนลาวเนาะมีนักท่องเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ ภาพบรรยากาศนี่คือดีแฮงเนาะ เดี๋ยวบ่ายหน่อยพาไปเบิ่งนักฮ้อง ถ่ายหลายบ่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะเพลง นี่คือไฮไลท์พี่น้องโคมไฟเนาะสำหรับผู้ใดที่ อยากมาถ่ายรูปเนาะบอกเลยว่างามเนาะ เบิ่งพี่น้อง มันสิ ขึ้นล่องขึ้นล่องเนาะย้อนลงมาแล้วก็ลึงขึ้นไป บอกเลยว่ามื้อนี้คือคืนเนาะ งานก็น่าจะมีทุกมื้อเนาะ อยู่นี่ นี่แค่แค่น้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ว่าบ่ทันฮอดมื้อปีใหม่แท้เนาะถ้าเป็นฮอดมื้อปีใหม่เนาะ แฮ่งคนสิหลายเนาะ คนมาถ่ายรูปหลาย โตการ์ตูนแต่บ่าวน้อยบ่ฮู้ว่าการ์ตูนหยัง
สวัสดีค่ะ มี voucher มูลค่าหนึ่งร้อยบาท voucher มูลค่าสองร้อยบาท และยังมีอีกหลากหลายสินค้าเลยที่เราจะมาแจกกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ช็อปให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วมาสอยดาวลุ้นรับของรางวัลกันได้เลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ เราจะมาแจกของรางวัลกันอีกนะคะ ใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราอดใจรอสักครู่เดียวตอนนี้สามารถมาสแกน คิว อาร์ Code นะคะที่น้องแซนตี้ซานต้าของเราตอนนี้ได้ เขาก็มาแจกของรางวัลด้วยนะคะ ใครอยากได้ของรางวัลจากซานต้าของเรามาสแกน คิว อาร์ Code แล้วเรียนเชิญที่ด้านในได้เลย
บรรยากาศก็คือดีเนาะคนหลายเนาะ
สามารถมาสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะ สแกนก็รับของรางวัลได้เลยนะ สแกนได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกลับมานะกิจกรรมของเรานะคะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะภายในวันนี้ ใครที่มีแผนจะมาช้อปปิ้งกันอยู่แล้วก็เรียนเชิญมาสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็มุ่งตัวเข้าไปช็อปกันได้เลยค่ะ เอาล่ะสำหรับในช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำแล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของ Beauty Week หรือว่าส่วนลดพิเศษที่เราจะมาลดกันค่ะในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์
พาท่านผู้ชม ย่างชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวบ่ายหน่อยก็สิพาย่างกลับเนาะพี่น้องเนาะ
วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์คุณขาเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะเราไม่ได้ลดกันตลอดทั้ง
ย่างกลับแล้วสิเข้าไปห้างเนาะพี่น้อง
week เราลดแค่วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีใครจะมาซื้อ cosmetic อยู่แล้ว
ไปเบิ่งว่าคนอยู่ในห้างสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งทางหลังพี่น้อง
สกินแคร์ค่ะหรือ
บรรยากาศนี่คือแบบว่า
น้ำหอมเนี่ยนะคะก็สามารถมาใช้โปร Beauty Week ของเราได้เลย เพราะเราจะมามอบส่วนลดให้
ดีแฮงเนาะ
สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเป
บ่ายน้อยก็บ่ได้มาล้นแหล้วเนาะบ่ได้มาย่างล้นบ่ได้มาล้นดีๆเพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยช่วงนี้ เพราะว่าอีกสองเดือนก็สิกลับบ้านเนาะเลยบ่ได้ออกมาช่วงนี้ ตั้งใจเก็บเงินสิเมือบ้าน สิ้นเดือนสองก็เมือบ้านเนาะถ้าสิได้เห็นลงคลิปก็ลงคลิปตอนเมือบ้านเนาะกลับบ้านสามเดือน น่าจะบ้างน่าจะมีคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอดเนาะ
อย่างไรฉันจะทุกข์ใจบ้างไหม ยังแอบหวังให้เธอนั้นเหงานั้นไม่มีใครเท่าที่เห็นก็รู้ว่าเธอจะไม่ได้ มีแค่ฉันที่ยังไม่ก้าวไปไหน ยอมรับความจริงและเดินต่อไปสักที ฉันไม่ควรจะต้องอยู่อย่างนี้ โอ้พอเธอพอแล้วพอพอเธอควรพอได้แล้วหากว่ารอแล้วมันคงจะก็
อยู่แถวนี้
ดีกว่า
ถ่ายหลายบ่ได้เดี๋ยวคลิปสิติดลิขสิทธิ์
อยู่ตรงนี้ต่อไป
แต่ว่านัก
เสียใจ
นักร้องหน้าฮักแฮงเนาะพี่น้อง
พอเธอควรพอได้แล้ว อยากไปแล้วใจ
เดี๋ยวบ่ายหน่อยสิพาเข้าไปย่างในห้างเนาะไปเบิ่งว่าคนสิหลายส่ำใดพี่น้องไปไปเจอกันเลย
และมีตัวอื่นด้วยค่ะของนานาโรสนะคะ ตัว ซิก้าไฟนะคะที่เป็น เลเซอร์กดสิว ผิวผื่นคันแพ้
ตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดทางเข้าห้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งคนที่กำลังย่างมาจากห้างเนาะมาข้างนอกเนาะคนหลายมื้อนี้คึกคื้นแรงเนาะมีทุกประเทศพี่น้องเนาะมีนักท่องเที่ยวมีแบบว่าคนหลายแรงเนาะเขามาช้อปปิ้งเนาะบางคนก็มาซื้อเครื่องซื้อของเนาะช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะมีแต่คนแต่งตัวดีๆเนาะว่ายน้อยนี่แบบ แต่งตัวบ้านนอกแรงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องคลิปสยามก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะตอนกลางคืน มีคลิปหนึ่งเนาะ บายหน่อยสิพะ สิพามาถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลงๆให้เบิ่งอีกพี่น้องปะคลิปนี้ บายหน่อยก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ บ๊ายบายสบายดี